วันนี้นะคะเราเอารถ VIP นะคะรถตู้ยอดนิยมนะคะรถ7ที่นั่งนะคะรถครอบครัวนะคะที่ขายดีมากๆในตอนนี้นะคะมารีวิวกันจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะเอา HYUNDAI Grand Starex นะคะตัวนี้นะคะเป็นปี 2011 นะคะด้านในจะเป็น 7 ที่นั่งนะคะตัวนี้นะคะจดทะเบียนป้ายดำเป็น VIP แท้ๆเลยนะคะรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะมาดูที่ไฟกันก่อนเลยนะคะตัวนี้จะเป็นโฉมของปี 2011 นะคะกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้านอนแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว two-tone นะคะตัว two-tone ด้านล่างนะคะจะมีไฟตัดหมอก มาดูยางนะคะยางใหม่แบบนี้เลยนะคะปี 2021 นะคะ ด้านข้างนะคะกระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ นะคะตัวนี้นะคะติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะรอบคันเลยนะคะคันนี้นะคะเจ้าของคนเดียวนะคะรถประวัติดีมากๆนะคะ ด้านท้ายนะคะท้ายนะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์มาให้ถึง4จุดเลยนะคะตัวนี้จะเป็น Grand Starex นะคะจะเป็นตัว VIP แท้เลยนะคะด้านในจะมีเคาน์เตอร์นะคะตัวนี้ เปิดขึ้นมานะคะกล้องมองหลังนะคะอยู่ตำแหน่งนี้เลย นะคะ เปิดเข้าไปนะคะจะเป็นเบาะหนัง นะคะเบาะหนัง2แถว นะคะจะเป็น VIP เบาะจะปรับได้นะคะ ปรับได้แบบ 40-60 นะคะสามารถพับลงไปได้เลย เบาะจะพับได้นะคะจะแบ่งเป็นแบบ 40-60 นะคะมาดูสภาพรถกันบ้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้ติดมีรางผ้าม่านแล้ว นะคะจะติดผ้าม่านเพิ่มก็ได้นะคะฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มไฮคูลเลย นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะรับประกันได้เลยนะคะเม็ดอาร์คอะไรอยู่ที่เดิมนะคะ น็อตไม่ขยับเลยคันนี้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะภายในนะคะตัวนี้นะคะด้านในนะคะจะเป็น two-tone นะคะแบบนี้เลยนะคะตกแต่งลายไม้ นะคะแล้วก็ตัวนี้ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังแล้วก็ตรงนี้ นะคะวางแก้วได้ พับขึ้นมาเป็นเบาะนั่งก็ได้ นะคะตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันบ้าง เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันก่อนเลย นะคะตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะโหมดการใช้งานต่างๆตรงนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกันบ้างนะคะคอนโซลนะคะคอนโซลไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักเลยนะคะตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูที่เลขไมล์นิดนึงตัวนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งไปเพียง 152,281 กิโลดูที่จอกันบ้างนะคะตัวนี้จอเปลี่ยนมาใหม่นะคะเปลี่ยนมาใหม่จะเป็นจอ Android นะคะเป็นทัชสกรีนนะคะสามารถรูดได้แบบนี้เลย นะคะเล่น FM AM บลูทูธได้หมดเลยนะคะตัวนี้ดู YouTube ดูเล่น Facebook อะไรก็ได้นะคะตัวนี้แถมกล้องหน้ารถนะคะให้1ตัว ติดหน้ารถแล้วก็แอร์นะคะจะเป็นแอร์ธรรมดานะคะตัวนี้ มีที่เสียบ USB ค่ะ ที่จุดบุหรี่นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่วางแก้ว นะคะแต่น่าจะใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าติดเบาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้อมูลตัวรถกันบ้าง นะคะตัวนี้เอกสารครบเลยนะคะ book service อะไรอยู่ครบนะคะคู่มือการใช้งานนะคะคู่มือเครื่องเสียงนะคะอยู่ครบเลยนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดตัวรถประวัติตัวรถนะคะหรือเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ตามที่เบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้นะคะจะเป็นประตูธรรมดา นะคะทั้งสองข้างเลยนะคะด้านในนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะ VIP นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Grand Starex นะคะ Grand Starex VIP แท้เลยนะคะไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะเดิมมาจากศูนย์เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้สังเกตง่ายๆนะคะตัวนี้จะมีเคาน์เตอร์นะคะตัวนี้จะเป็น VIP ถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะไม่มีเคาน์เตอร์นะคะมาดูตัวนี้เครื่องเสียงนะคะใช้งานได้ปกติเลย นะคะสามารถเสียบ USB ก็ได้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูจอ จะมีจอ LCD นะคะอยู่ตรงนี้นะคะเลื่อนขึ้นมาได้เลย อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี power outlet นะคะมีที่เสียบไฟนะคะ ปลั๊กสามสีอะไรมีหมดใส่อักตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะตรงนี้ก็เป็นที่วางของ นะคะส่วนตรงนี้ นะคะก็เป็นที่ใส่ของ ตัวนี้รีโมทเครื่องเสียงอะไรอยู่ครบเลยนะคะตัวนี้ปูพรมกระดุมให้แล้วนะคะรอบคัน นะคะแล้วก็เบาะนะคะเบาะเดินหน้าถอยหลังเราจะต้องดึงด้านข้าง แล้วตรงนี้จะไม่เป็นไฟฟ้านะคะแล้วก็ตัวที่เป็นไฟฟ้าค่ะ จะเป็นตัวนี้ ขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ลงได้แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้า แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไฟฟ้าเอ็นขึ้นเอ็นลงไฟฟ้าเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็มาดูทางด้านเพดานกันบ้างตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะภายในนะคะไม่มีร่องรอยนะคะการขีดข่วนนะคะรอยดำไม่มีเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แอร์นะคะ คนนั่งด้านหลังไม่ร้อนเลยนะคะมีแอร์ทุกช่องเลยนะคะแล้วก็มีไฟตรงนี้นะคะสามารถปรับได้ถึง3ระดับนะคะแล้วก็ปรับแอร์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะติดม่านให้แล้วนะคะรอบคันเลย นะคะรอบคันเลยใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มมากๆนะคะเดี๋ยวรายละเอียดต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะตอนนี้นะคะเราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ ฝากระโปรงนะคะมาดูฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะแบบนี้นะคะน็อตไม่ขยับเลยนะคะตัวนี้ดูแผ่นกันความร้อนได้เลยนะคะรถไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะตัวนี้ นะคะรถเดิมๆเลย ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI Grand Starex นะคะปี 2011 นะคะตัวนี้เป็นตัว VIP นะคะด้านในเป็น 7 ที่นั่งนะคะแล้วก็จดทะเบียนป้ายดำนะคะตัวนี้เราขายกันอยู่เพียงแค่ 698,000 บาทนะคะย้ำอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้เลยนะคะได้รถครอบครัวไปใช้งานนะคะในราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะอยู่ที่ 698,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดจะโทรมาสอบถามประวัติตัวรถนะคะการจัดไฟแนนซ์โทรมาได้เลยนะคะเรามีโปรโมชั่นมากมายนะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะโทรก่อนคุยก่อนนะคะได้รถใช้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ